ตำบลนามอศรีอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา เป็นตำบลเล็กๆ ในอำเภอนาทวี มีพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มเป็นส่วนใหญ่ มีแม่น้ำไหลสายไหลผ่าน ซึ่งเหมาะต่อการทำนา มีหมอคนหนึ่ง ชื่อสี ซึ่งรักษาโรคด้วยสมุนไพรและไสยศาสตร์ ได้นำเงินที่ได้จากการรักษา มาซื้อที่นาของชาวบ้านเป็นจำนวนมาก เมื่อมีคนถามว่าที่นาตรงนี้เป็นของใคร ชาวบ้านก็จะตอบว่า นาหมอสี เมื่อครั้นก่อตั้งตำบล เลยใช้ชื่อว่าตำบลนามอศรีตั้งแต่นั้นมา ตำบลนามอศรีมี 8 หมู่บ้าน และมีนายเกตเรมอะเป็นกำนัน และมีผู้ใหญ่บ้าน ดังต่อไปนี้ หมู่ที่ 1 บ้านนาหมอศรี นายพิทยา รัตนมัชชิน เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 2 บ้านทุ่งแหลใต้ นายปัญญาโตะอะ เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 3 บ้านทุ่งแหลกลาง นายสมเดชหวังแอ เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 4 บ้านทุ่งแหลเหนือ นายอดลแหละหลี เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 5 บ้านปรักจอก นางอำไพอินขาว เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 6 บ้านโมยออก นายสักกริยาหลำหลี เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 8 บ้านท่าโก นายพนมเพ็งทอง เป็นผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านถือเป็นกลไกหมู่บ้านที่ใกล้ชิดประชาชนและรู้ถึงข้อมูลสภาพพื้นที่และปัญหาและความต้องการของประชาชนในหมู่บ้าน เพื่อพัฒนาและยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ตำบล จึงก่อเกิดวิสาหกิจชุมชนในแต่ละหมู่บ้าน ดังนี้
ที่ว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแต่ปลาจะเยอะมากๆปลาจะมีมากเลยนะ ก็ทำปลาส้มกันถั่วทำปลาส้มถึงมารุ่นพี่ก็เห็นถั่วก็ทำไงทำนะเพราะว่าได้สูตรมาจากถั่วจากนาเป็นสูตรโบราณดังเดิมเลยอะค่ะ
ยามบ่ายเมื่อว่างเว้นจากการทำสวนยางพารา สมาชิกจะมารวมตัวกันช่วยกันขอดเกล็ดปลาทับทิม ล้างและทำความสะอาดปลาก่อนจะนำมาหมักกับเกลือและน้ำตาล โดยทาให้ทั่วตัวปลา จากนั้นนำไปหมักไว้ในโอ่ง
ปลาที่เอามาทำปลาส้มนะคะส่วนมากคือเราจะมีสมาชิกเลี้ยงปลาจำนวน20บ่อปลาที่เลี้ยงก็มีปลาทับทิมปลานิ่นแต่ว่าที่เอามาทำปลาส้มนี่ส่วนมากจะเป็นปลาทับทิมเพราะว่าสีสันมันจะสวยมันจะออกสีแดงๆนะคะ
ตรงนั้นมันจะเป็นคอดแกนผ้าทองฝักทรายอะไรที่กำลังฝักอยู่แล้วก็ล้างกันสามสีน้ำแบบว่ามีการผ่านน้ำตามหลักศาสนาอิสลามนะคะ แล้วก็ มาคลุกเกลือเหมือนตามที่น้องเห็นเลยเดี๋ยวคลุกเกลือ ให้เกลือละลายหมดแล้วก็คลุกน้ำตาล ปลา10 โล น้ำเกลือ1 โลต่อเกลือ1 โลน้ำตาล2 โล คลุกให้ละลายหมดให้คือที่น้องตามที่น้องเห็นเล็กเดียวแล้วก็ มักในโอ่งให้ครบ8 วัน เอาขึ้นมา ตามหลักศาสนาอิสลาม
ปลาส้มเป็นการแปรรูปปลาให้เป็นอาหารหมักจนมีรสเปรี้ยว มีกลิ่นหอมที่เกิดจากกระบวนการหมักโดยเชื้อจุลินทรีย์ที่สร้างกรดแลคติก การทำปลาส้มจะใช้เวลาในการหมักประมาณ 8 วัน จึงนำปลาที่หมักได้ที่แล้วมาทาข้าวคั่วอีกครั้ง ก่อนนำปลาส้มไปบรรจุใส่ถุงเตรียมส่งออกจำหน่าย อย่างไรก็ตาม การบริโภคปลาส้มควรปรุงให้สุกก่อน ไม่ควรบริโภคดิบๆ เพราะอาจจะมีพยาธิใบไม้อยู่ ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรค ปลาส้มสามารถนำมาเป็นเมนูอาหารได้หลากหลาย แต่ที่นิยมมากที่สุดคือการนำไปทอดทานคู่กับข้าวสวย
ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.